มาชมกันนะครับว่าจะยาวแค่ไหนนะฮะ พระนอนวัดบางพลีใหญ่กลางนะฮะพระพุทธไสยาสน์ด้านในมหาวิหารนะฮะมาชมกันครับ ผมจะพาเดินไปเรื่อยๆครับชมไปเรื่อยๆ ความยาวของพระนอน ด้านล่าง ก็จะมีองค์พระพุทธรูป ปางต่างๆนะฮะด้านล่าง องค์พระพุทธรูปปางต่างๆสวยงาม ประดับประดา ด้านล่าง ของพระพุทธไสยาสน์พระนอนนะฮะ ผมก็จะถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆนะฮะ มีปางต่างๆ ขององค์พระพุทธรูป ก็นั่งครับ มีสมเด็จพระพุทธจารย์โต สมเด็จ พระองค์ต่างๆ พระราหูครับ สงสัยจะปิดทองนะมีคนปิดทองเยอะแยะเลยนะฮะ เทศกาลคนจะเยอะ วันนี้เป็นวันธรรมดาฮะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ทำให้ผมได้ถ่ายภาพ วิดีโอออกมาสวยครับ ถ่ายวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับสวยงามครับ พระพุทธไสยาสน์พระนอนนะฮะ พระนอนวัดบางพลีใหญ่กลางฮะ ยาวครับสวยครับ มาชมกันครับยกมือสาธุสาธุกันนะครับถ้าใครไม่ได้มา สาธุสาธุกันครับ พระนอนวัดบางพลีใหญ่กลางฮะ ด้านนี้ก็เป็นฝ่าเท้านะฮะ ผมจะพาเดินชมด้านหลังของพระนอนนะฮะ พระนอนพระพุทธไสยาสน์พระนอนวัดบางพลีใหญ่กลางนี่เป็นด้านหลังนะฮะ ก็จะมีองค์พระเรียงราย กันเยอะแยะเลยฮะ องค์พระเหล่านี้ จะเป็นผู้มีจิตศรัทธานำมาถวายนะฮะ นำมาถวายท่านก็จะมาตั้งล้อมรอบ องค์พระนอน พระพุทธไสยาสน์ภายในมหาวิหารนะฮะ ชมกันไปเรื่อยๆครับ นี่ก็คุณยายท่านก็มาไหว้ครับไหว้เวียนเทียนรอบๆองค์พระฮะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ ตรงนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อโต วัดบางพลี ใหญ่นะฮะ วัดบางพลีใหญ่ในหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ปรางมารมารวิชัยนะฮะปางมารวิชัยสะดุ้งมาร และนี่ก็จะเป็นด้านหลัง ของพระนอน พระพุทธไสยาสน์วัดบางพลี ใหญ่กลางนะฮะ วัดบางพลีใหญ่กลาง มหาวิหารพระนอนครับ นี่เป็นด้านหลังนะฮะ ก็จะเดินมาเรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็นด้านหน้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าของพระนอนนะฮะตรงนี้ ผมก็เดินรอบละเดินรอบมาถ่ายให้ ได้ชมกัน ครับผม
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทำบุญไหว้พระมากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ